Why'd you go and tear me apart? If you're gonna come back when you are lonely. It's messed up how you give me these scars.
โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ารับชมในคลิปนี้นะครับก็วันนี้อยู่กับช่องสอนสอนสี่หารายได้เสริมนะครับก็วันนี้ผมจะมาสอนรับห้าสิบบาทฟรีๆนะครับก็โปรลงทะเบียนรับโบนัสเล่นเกมฟรีนะครับห้าสิบบาทนะครับก็เพียงแค่เพื่อนๆทำยอดถึงหนึ่งร้อยบาทเพื่อนๆก็สามารถถอนได้เลยนะครับก็เป็นแนวสิบแปดบวกนะครับใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องสมัครก็ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบแนวนี้ก็สามารถสมัครตามคลิปนี้ได้เลยนะครับก็ไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งการใช้งานต่างๆได้เลยนะครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครนะครับ โอเคครับก็ก่อนอื่นเราจะต้องดาวน์โหลดติดตั้งก่อนนะครับก็หลังจากคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปผมเข้ามาก็จะเจอในหน้าตาประมาณนี้นะครับก็ในส่วนนี้ผมขอเบลอร์ไว้นะครับแล้วก็มันจะมีด้านบนสุดนะครับก็ชื่อแอปว่า ที เอช Lite นะครับแล้วก็ให้เรากดตรงที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับแล้วก็ข้างๆซ้ายมือจะมีฝ่ายบริการลูกค้านะครับแล้วก็ขวามือจะเป็น ดาวน์โหลดแอปนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นมันจะมีไฟล์ พี เค ขึ้นมานะครับก็ให้เรารอโหลดตรงนี้สักครู่นะครับก็หลังจากไฟล์ พี เค โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดเข้าไปตรงนั้นแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเพียงแค่นี้เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วนะครับโอเคครับก็หลังจากดาวน์โหลดติดตั้งแอปเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเปิดแอปเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ผมจะเบลอไว้หมดเลยนะครับก็หลังจากเข้าแอปมาแล้วก็ให้เรากดตรงที่ของฉันนะครับ ก็มันจะมีหน้าให้เราเข้าสู่ระบบแล้วก็ลงทะเบียนนะครับก็ให้เราคลิกตรงที่ลงทะเบียนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับหรือสมัครสมาชิกนะครับหรือสร้างบัญชีนะครับ ก็ให้เรากรอกเบอร์ตรงนี้แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับเพียงแค่นี้เพื่อนๆก็สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับก็ไม่ยากนะครับก็สมัครสมาชิกตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็หลังจากนั้นนะครับให้เรากดกลับมาแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับใส่เบอร์แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับโอเคครับก็หลังจากเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับก็ให้เรากดตรงที่ของฉันนะครับก็ในส่วนตรงนี้ยอดเงินของเพื่อนๆยังจะไม่มีนะครับก็ให้เรา มาตรงที่หน้าแรกนะครับหรือหน้าหลักนะครับแล้วก็ให้เราดูตรงที่ด้านบนสุดนะครับแล้วก็ซ้ายมือนะครับมันจะมีรูปหูฟังอยู่นะครับก็ให้เราคลิกเข้าไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็ให้เรากดตรงที่บริการออนไลน์นะครับหรือติดต่อแอดมินนะครับเพื่อขอรับเครดิตฟรีห้าสิบบาทนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ก็ให้เรารอตรงนี้สักครู่นะครับ มันก็จะเข้าไปในหน้าแชท กับฝ่ายบริการลูกค้านะครับ ก็ตรงนี้ก็ให้เราพิมพ์บอกว่าขอรับเครดิตฟรีนะครับ ขอรับ เครดิตห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรา กดกลับมานะครับแล้วก็ไปเอา ไอ ดี ของเรานะครับ ให้เรากดกลับไปแล้วก็กดมาตรงที่ของฉันนะครับมันจะมี ไอ ดี อยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างของชื่อของเรานะครับก็ให้เรากดคัดลอกตรงนี้นะครับแล้วก็กลับไปที่แชทเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ให้เรากดวางตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งได้เลยนะครับก็ให้เรารอตรงนี้นะครับจนกว่าแอดมินจะอ่านนะครับไม่งั้นเราจะไม่ได้นะครับก็ให้เรารอแอดมินจนกว่าจะตอบนะครับก็ไม่นานนะครับก็หลังจากแอดมินตอบและหลังจากแอดมินตอบแล้วนะครับเราก็จะได้รับเครดิตฟรีห้าสิบบาทแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถ นำไปเล่นเกมตรงนี้ได้เลยนะครับหน้าที่สามนะครับพวกนี้นะครับเราสามารถเข้าไปเล่นเกมได้เลยนะครับเล่นถึงหนึ่งร้อยบาทเพื่อนๆก็สามารถกดถอนได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ เชิญชวนเพื่อนได้รับรางวัลตรงนี้นะครับเราจะได้หนึ่งคงต่อยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ จะต้องเชิญให้ถึงห้าคงก่อนนะครับถึงจะสามารถถอนได้นะครับประมาณนี้นะครับก็ใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครนะครับสวัสดีครับ